ผมยังบ่ได้เอาไปเลยยังบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวกับไผเลย
กูเสือมึงกูเสือมึง
เอาอีเลีย ผมบ่ได้เอาไป
มึงยอมรับบ่
ผมบ่ได้เอาไป ผมยังโมโหเลย
คลิปชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์ใช้ความรุนแรงกับวัยรุ่น2คน หลังกล่าวหาว่าขโมยไก่วัดไปกิน โดยในคลิปมีการชี้หน้า เตะ และกดศีรษะเด็กลงพื้น สร้างเสียงวิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียล ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
บางแรงว่าหันเห็นว่าเห็นบ่เห็นบ่
เถียงกู มึงบ่กล้ามึงบ่ต้องเถียงกู
เอาละเอาละเอาละ สอบบอกมาอย่างหรอ พ่อ
ค่ะฉันในนาม ที่ว่าก่อนเป็นประธานกับเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้เป็นดอกแต่ว่าก็เฮ็ดนำวัดมา
ครับ
ตะพัดใดมาก็ฉันนั่งดวงจันทร์ปวิโนค่ะชุมชนวัดป่าทุ่งศรีเมืองค่ะ
จากเหตุการณ์ที่มีชาวโซเชียลไปลงคลิป ทางเฮาที่เป็น ไอ้โยมอุปถากวัดเนี่ยเฮามีความรู้สึกยังไงครับ
ก็เสียใจอยู่ค่ะ แนวที่ดีก็สร้างสรรค์แต่ว่าแนวผู้มาเฮ็ดทำลายนี่ยายก็เสียใจอยู่ เพราะว่าผู้มาก่อกวนก็คือ พระองค์นี้เพิ่นอุปถัมภ์และเพิ่นก็เลี้ยงเกียสุกมือกลับมาหาลักของนี่ ยายก็เสียใจที่ว่าเอา ลักแล้วก็เสียค่าทำขวัญแล้วหรือว่าเป็นอย่างมากก็เรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ก็ควรสิแล้วไปแล้วมันเป็นอย่างไรค่ะจะคอยบ่แล้วจักเทีย ค่ะ
กับฝากให้ชาวโซเชียลหยุดแชร์เรื่องนี้นะครับ
ค่ะอยากให้หยุดซะแนวบ่ดี
สิ่งที่บ่ดีจากวัดน้ำวัดน้ำว่า
คือ
อย่าเว้าไปอีกพอ
เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็เสียใจที่ว่ามันบ่เลิกแท้ว่าซั่นว่า ผู้ที่สร้างความดีก็ให้มันมีแน่ อันที่ว่าเว้าก็เว้าซะค่ะ มันก็เป็นด้วยดอกแต่ว่าก็บ่ถึงกับเดี๋ยวนี้มันโลกในหลายก็อย่ามากวนแต่ผู้มากวนเนี่ยขอร้องซะ เพราะว่าแม่ออกแม่เออก็ทำวัดตะพัดได้มาแล้วก็สร้างความดีอยากเฮ็ดบุญให้เฮ็ดพระเจริญพระเพิ่นมาสร้างความดีแล้ว
เจริญย้อนเพิ่นด้วย
เจริญย้อนเพิ่นค่ะแม่ออกก็ได้ติดตามเพิ่นมาแล้วบัดนี้ก็บ่ฮู้เขาเนาะเขาสิคิดว่าจังไดผู้ที่มาอยากทำลายวัดไหมค่ะนี่ล่ะ
เพิ่นก็สร้างไว้หมดเลยค่ะนี่เพิ่นจังหนี
ค่ะ
แปลนน้ำเพิ่นเด้
นี่ล่ะ
โอเคครับคุณแม่ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ผมยังบ่ได้เอาไปเลยยังบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวกับไผเลย
กูเสือมึงกูเสือมึง
เอาอีเลีย ผมบ่ได้เอาไป
มึงยอมรับบ่
ผมบ่ได้เอาไป ผมยังโมโหเลย
บางแรงว่าหันเห็นว่าเห็นบ่เห็นบ่
เถียงกู มึงบ่กล้ามึงบ่ต้องเถียงกู
เอาละเอาละเอาละ สอบบอกมาอย่างหรอ พ่อ